สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ เจอกับยุ้ยหงเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆ มาทำพริกเกลือบ๊วยครับผม เพื่อนๆ หลายๆ คนถามกันเข้ามาครับว่า ยุ้ยหงพาเฮ็ดฝรั่งบ๊วย มะม่วงบ๊วยอย่างนี้ครับเนาะ กินกับหยัง มื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆ มาทำพริกเกลือบ๊วยเนาะครับเนาะ ทำบ่ยากครับเพื่อนๆ ครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ อุปกรณ์ก็บ่ได้มีอิหยังหลายอย่างครับเพื่อนๆ อันดับแรกครับผม เป็นผงบ๊วยเนาะครับเนาะ ผงบ๊วยสำเร็จรูป มันจะออกสีออกม่วงๆ จักหน่อยครับเพื่อนๆ ครับ เป็นผง แล้วก็อันนี้ขนาดประมาณ 25 บาทครับเพื่อนๆ ครับ น่าจะประมาณ 300 กรัม 400 กรัมเนาะครับเนาะ ประมาณเนาะ ยุ้ยหงประมาณเอาเนาะครับเนาะ ด้วยอัตราส่วน 1 ถุงเนาะครับเนาะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาว 3 กิโล เกลือแกง เกลือเนาะครับเนาะ ประมาณ 5 ช้อนแกงครับเพื่อนๆ ครับ อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่ยุ้ยหงทำประจำเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ หลายๆ คนที่ทำเป็นอาจจะบ่แม่นอัตราส่วนนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเราอยากทำกินเอง เราอาจจะลดสัดส่วนลงเนาะครับเนาะเพื่อนๆ เนาะ มาเบิ่งเลยครับว่ายุ้ยหงเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ อันดับแรกครับเพื่อนๆ ครับ เราก็เทผงบ๊วยลงไปเลยครับเพื่อนๆ ครับ ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ต่อด้วยเกลือครับเพื่อนๆ ครับ เกลือประมาณ 5 ช้อนแกงนะครับเนาะ เทลงไปครับ แล้วก็น้ำตาล 3 กิโลครับ 3 กิโล หลังจากนั้นเราก็จะคนให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ ถ้าเราอยากจะได้เข้มข้นกว่านี้ เราก็ลดน้ำตาลลงเนาะครับเนาะ เราจะได้แบบสีแบบเข้มๆ เลยครับเพื่อนๆ ครับ ผงบ๊วยเราก็จะมีกลิ่นบ๊วยที่หอม หอมขึ้นเนาะครับเนาะ พริกเกลือบ๊วยเนาะครับเนาะ สำหรับกินกับฝรั่ง ฝรั่งแช่บ๊วยเนาะครับเนาะ กับบักม่วงบ๊วยจั่งซี้เนาะครับเนาะ หอมๆ แซ่บครับเพื่อนๆ นี่มันจะเป็นก้อนครับเพื่อนๆ เราต้องตีให้มันแตกครับ ทำไม่ยากเลย ทำง่ายๆ นะครับเนาะ บ่ได้มีหลายอย่าง ผงบ๊วยนี่ก็หาซื้อได้ครับผม ตามร้านที่เขาขายของดอง ตามร้านที่เขาขายน้ำตาล ขายอุปกรณ์การดองผลไม้เนาะครับเนาะ ตามตลาดผลไม้ครับเพื่อนๆ ครับ ราคาก็ 25 30 ก็บ่ท่อกันเนาะครับเนาะ แต่ละร้านขายบ่ท่อกัน แต่อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ ราคาก็บ่ได้สูง บ่ได้แพงหลายเนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ครับผมที่เข้ามารับชมครับเนาะ จั่งใดแล้วก็มีเวลาอยู่หงก็จะกลับไปเติมกำลังใจให้กับเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนครับ บ่ยากครับ สวัสดีครับ